คือตั้งแต่รุ่นคุณยายเปิดมาเอาเป็นว่า60 ปีอะเนี่ยเห็นครีมอยากจะปาดเข้าปากไปเนี่ยคือครีมแบบหอมมาก
ลองดู signature ต้องลองครับ
หนูก็อยากจะอวดชาวโลกนะเอาจริงระหว่างนี้ดูคนที่รอ พยายามมาในช่วงที่คนไม่เยอะนะลอดช่องสิงคโปร์สูตรอาม่าตักเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่าหนึบหนึบ นี่ให้ดูให้ดูให้ดู มันเป็นขนมโบราณใช่ไหมคะหาทานยาก
ใช่ครับ
อ๋อเราก็คือยายทำหลานขายจริงๆจัดเลย40
ใช่ครับ
บาท โอ้แม่เจ้าคุณพระ เราน่าจะเจอกันครั้งหลังในนี้ที่ได้เห็นกันก็น่าจะเป็นแม่ฮ่องสอน hertzthailand ก็ยังอยู่กับเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆรายการโดยเฉพาะที่รักการเดินทางแบบคุ้มค่าตื่น ก็เดี๋ยวติดตามได้ในแฟนเพจด้วยนะครับเพราะมีรายละเอียดเรื่องโค้ดต่างๆได้ใช้เรื่องรุ่นรถต่างๆเอาเป็นว่า happy คุ้มค่าตื่นสุดๆแต่ว่าเบื้องต้นข้อมูลเบื้องต้นตอนนี้ถ้าใครอยากจะทราบเรื่องราวต่างๆเข้าไปในแฟนเพจของ hertzthailand หรือว่าใน Instagram นะคะหรือว่าถ้าเป็น add ไลน์เนี่ยของ hertzthailand สามารถพูดคุยแชทอะไรกันได้เลยประมาณนั้นคลิปนี้เป็นเรื่องราวของหวานๆนิดนึงใครที่ชอบ NOTTO กับการเดินกินจัดกันไปให้เลยแล้วก็เป็นเส้นทางหวานๆพิกัดแรกขนมหวานสาย street เขาบอกว่าอาม่ากำลังมาแรงก็เลยพาไปกินลอดช่องสิงคโปร์สไตล์อาม่าที่นี่พิกัดความหวานแรกอยู่ที่อารีถึงขั้นบอกว่าNOTTOถ้าจะมาเนี่ยให้มาแบบมาก่อนร้านเปิดนิดนึงแล้วมารออย่างนั้นเลยโหอารีจอดรถยากคุณNOTTOให้ข้อมูลถ้าใครมาที่นี่นะคะเขาก็มีอาคารจอดรถเนาะบริการจอดรถ24 ชั่วโมงเอามารถไฟฟ้าก็สะดวกดีมันคืออะไรอะไหนดูซิมันคือตึกอะไรทำไมเขาถึงมีของขายมีตู้หนีบตุ๊กตาด้วยอันนี้จากการที่เราไม่มั่นใจนะคะว่าเราจะลงมาที่ลิฟต์ชั้น B หรือชั้น 1 พอโผล่มาไม่ได้งั้นงี้นะมีตู้อุ้ยมี Crybaby มีอันนี้คืออะไรตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่าร้านสหกรณ์พระนครปกติคนมาอารีก็จะเดินแต่ข้างนอกอย่างเงี้ยถูกไหมคะไม่ได้เดินขึ้นตึกไปน่าจะเฉพาะคนที่แบบอาศัยอยู่ย่านนี้ถึงจะรู้
แต่ว่าข้างบนนี้จะมีอาหารคลีนส่วนมากจะอาหารมีกาแฟมีอาหารคลีนมีชาไต้หวัน
อ๋อมีอาหารคลีน ร้านเราตรงนี้เหรอคะของป้าเองใช่ไหมคะนี่น่าทานมาก
อร่อยด้วยค่ะทำด้วยเตาถ่าน
อร่อย ทำด้วยเตาถ่านเพราะว่าอะไรคะ
ว่ามันได้กลิ่นของถ่านแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นโบราณโบราณ
ป้าทำเอง
ใช่
แล้วยังเป็น
ทำมาหลายสิบปีที่ขายดีที่สุดคือข้าวกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
แล้วก็เป็นข้าวน้ำพริกลงเรือ
เจ้าข้าวพริกลงเรือ
น้ำพริกตาแดง
น้ำพริกตาแดงข้าวแกงเตาถ่านพิกัดตรงนี้คือให้หนูเรียกว่าอะไรดีคะ
หนึ่งดีๆฟิตเนส
ดีดีฟิตเนสตรงนี้
สหกรณ์พระนคร
พหล7อารี1หนูไม่เห็นมานานของดีของเด็ดตรงนี้เดี๋ยวหนูซื้อกลับบ้านตอนหนูเดิน
ขายดีมาก
ขายดีมากใช่ไหมคะ
ป้าขายประมาณเที่ยงกว่าๆแล้ว
เที่ยงกว่าๆหมดแล้วนี่ข้าวแกงเตาถ่านไปอีก
จ้ะ
พยายามมาในช่วงที่คนไม่เยอะนะ ถึงแล้วตรงนี้คือลอดช่องสิงคโปร์สูตรอาม่า เส้นสดเหนียวนุ่ม นวลกะทิแท้เจ้าของคือคุณแม็กหลายคนมาชิมเองแล้วบอกน้องโตว่าอร่อยมาก จนอยากมาสวัสดีค่ะ เมื่อกี้น้องโตพูดถึงคุณแม็กใช่ไหมคุณแม็กก็อยู่จริงๆ คุณแม็กเขาไม่ได้ขายแบบว่าอยู่ในนี้เขาดูแลเดิน่ไปเดินมา
ดีครับ ใช
แต่ว่าเราก็อยากจะไขข้อข้องใจเอาจริงๆเอาคำตอบตรงๆว่าสูตรของเราคืออาม่าจริงเลย
จริงๆใช่เริ่มจากว่าทำกินกันเองก่อนแล้วก็ปรับไปปรับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
นานหรือยังคะ
ช่วงหน้าร้อนเป็นปีแล้วนะช่วงหน้าร้อนที่ผ่านๆมา
อ๋อเหรอมาดังเปรี้ยงป้างคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยู่เป็นปีแล้วนะ
ส่วน อันนี้ถามว่าถ้าโตชิมแล้วบอกว่าอันนี้แหละมันเด็ดที่มันต้องชิมอ่ะหนึ่งอันแล้วโต
จะเป็นลอดช่องสิงคโปร์นี่แหละครับ
เราช่องเส้นนี่เขาเรียกเลยนะคะทำเอง
เส้นใบเตยครับทำเองครับใช่
เส้นใบเตยทำเองอ๋อจริงเหรองั้นโตลองอันนี้เนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
แต่จริงๆเราเครื่องดื่มอย่างอื่นทั่วไป
มีทั่วไปเลยครับดูสามารถดูได้ตามป้ายนี่เลย
อ๋อแล้วเราก็มีพวกปังปิ้งอะไรต่างๆด้วยเนาะทั่วไปเนาะใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ยทั่วไปเป็นขนมทั่วไปใช่ครับ
นี่เข้ามาดูตอนที่ตักเนี่ยนะเราจะเห็นเลยว่าหนึบๆปกติเขาเลือกแบบระดับความหวานอะไรอย่างนี้ไหมคะมีไหมคะ
ก็มีหวานน้อยครับหวานน้อยอะไรงี้ก็มีถ้าหวานปกติก็คือก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองชิมดูก่อนได้
อ๋อมีหวานน้อยเลือกได้ อ่ะงั้นเราลองหวานก่อน คือหนึบจนดูดไม่ขึ้นมัน
งั้นต้องคนหน่อยต้องคนนิดหนึ่ง
ดูดไม่ขึ้น ต้องมีความแข็งแรงประมาณหนึ่งอุ้ยหนึบมากจริง ขออนุญาตนะฮะคือจริงๆอยากจะดูดมันขึ้นมานั่นแหละมันหนึบมากแล้วก็หอมกะทิอันนี้ถ้าหวานปกติก็ถือว่าไม่หวานเกิน
เป็น ใช่โอ้เราจะไม่ได้ทำให้มันหวานมากอยู่แล้วอะครับปรับให้ตาม trend ของคนปัจจุบันนะครับใช่ครับ
สุขภาพนะคะใช่ไหมคะ มันสู้มันเหนียวจริงๆมันหนึบจริงๆแค่จะบอกว่าเขาหนึบจริงๆนี่ให้ดู เขาการันตีว่าเส้นหนึบหนับหนึบหนับจริงไหมจริง หวานหอมกำลังดีกินเล่นได้แบบหมดเนี่ยสบายๆอันนี้การันตีช่องทางใครจะสั่งนี่เห็นไหมแกร็บฟู้ดอะไรก็ว่ากันไปเมนูต่างๆจัดไปได้แล้วก็จะมีท็อปปิ้งใช่ไหมคะสามารถท็อปปิ้งได้นี่ทับทิมกรอบเนาะ
ออนไลน์ได้เลยครับ ใช่ครับ สลิ่มเฉาก๊วย
สลิมมาในราคา
25 บาทเพิ่มท็อปปิ้งอย่างละ5 บาท
อ่ะเมืองไทยเหมาะมากฤดูไหนก็กินได้เพราะว่าร้อนเกือบทั้งปีเพราะนั้นคือสูตรอาม่ายังไงใครที่ชอบสายนี้รับรองว่าโดนคุ้มค่าตื่น4
ใช่
ปีแต่ว่าจำหนูได้
ก็เป็นแฟนคลับที
เป็นไง่คะ
แฟนฉันทำอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่
นี่
ขอบคุณค่ะตอนนั้นเราโตมาเรามีร้านชาตรงนี้ย้ายแล้วนะคะแล้วโตบอกพิกัดว่าย้ายจากหน้าปากซอยอารีซอย1
<laughs> ใช่ ค่ะย้ายมาอยู่ใน
แล้วก็เข้ามาอยู่ด้านในมีนี่แหละผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเป็นโปรตีนไขมันดีเกี่ยวกับพวกถั่วต่างๆไม้อัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์แมคคาเดเมียถั่วลิสงเคลือบน้ำตาลอะไรต่างๆซึ่งเป็นของโปรดค่ะ
คนมีอายุก็ทานนะซื้อไปฝากแม่กัน
ค่ะ ซื้อไปฝากอันนี้คือ พี่เขาคั่วที่บ้าน
ค่ะ
สดใหม่เลยจะบอกให้นี่นะคะวาสนาขนมไทยอยากให้อุดหนุนกันค่ะเพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยหลังจากโควิดเนาะถึงแม้จะผ่านมาประมาณปีนึงแต่เชื่อว่าแบบต้องอาศัยเวลา
ค่ะ จริง
กว่าจะฟื้นคืนเนาะขายตั้งแต่ช่วงกี่โมงถึงกี่โมงคะ
11 โมงถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
10 โมงถึงทุ่มซอยเนี้ยเราก็จะมีเห็นเมื่อกี้เสื้อผ้าอะไรต่างๆ เปิดเยอะขึ้นช่วงเย็นหรือช่วงเที่ยงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ 100 บาทค่ะดูมานะ
ยังดูอยู่นะ ในเฟซก็ยังดูอยู่เมื่อก่อนน่ะลุงก็จะเปิดดูในโทรทัศน์
ค่าในเฟซ
ช่วงนี้ก็ดูแต่ในเพจกัน บางทีก็ตามนะ ไปเที่ยวแบบในกรุงเทพอะเนาะ ก็ตามไป
ค่ะ take care ค่ะส่งพลังใจกันนิดนึงสู้ๆนะ
ค่ะค่ะ สู้ค่ะ ต้องสู้ <chuckles>
ค่ะ สู้ๆเนาะค่ะอันไหนต้องกิน
นี่ครับ
อ๋อขนมโคมันเป็นขนมโบราณใช่ไหมคะหาทานยาก
ใช่ครับ
ทำไมถึงทำขนมโค
คุณยายทำ
ขายอ๋อคุณยายครอบครัวแหละ
ครับผม
อ๋อเหรอก็คือยายทำหลานขายจริงๆหลายๆอย่างน่าทานนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ทานตรงนี้เลยได้ไหมเปิดแล้วแบบทานตรงนี้เลยนี่ขนมโคข้างในเนี่ยคือ
ใช่ครับ ไส้มะพร้าวกวนครับใช่
feeling เหมือนแบบเขาเรียกเลยนะจัดเลย40
ขนมต้ม
บาทอู้แต่ทุกอย่างก็น่าทานหมดเลยเนาะตะโก้ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นตะโก้เผือก
มาขายตรงนี้นี่นานหรือยังคะ
นานแล้วครับ2 ปีได้แล้ว
จริงป่ะหลังโควิด
หน่อยๆแต่พี่ลองกินดู
แล้วก่อนหน้านั้นร้านอยู่ตรงไหนขายขนมมาก่อนไหม
ใช่ครับคุณยายเป็นคนขายครับ
อ๋อคุณยายขายมาก่อน
ใช่ตอนแรกขายปทุมครับตอนนี้ห้องครัวกลางอยู่ที่จรัญ 35
แถวปทุม อยู่ที่จรัญชิมนะ
ใช่ครับ ชิมเลยครับ
ตังค์ยังไม่ได้จ่ายนะ
ได้ครับพี่คงไม่หนีผมหรอก
ไม่หนีไม่หนี
ใช่กล้องทั้ง2ตัว
<laughs>
<laughs>
โอ้แม่เจ้าอร่อยจริงคุณพระจริงคุณยายอยู่ไหนก่อน
อยู่จรัญครับ <laughs> อยู่จรัญครับ
อร่อยมาก
อะไร
มากมันคือกะทิแล้วไส้ข้างในเนี่ยคือว่าถ้ากินอันนี้แล้วเนี่ยขนมใส่ไส้เนี่ยต้องเหมากลับบ้านเลยแหละความหอมของมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำมะพร้าวไส้ข้างในนี่คือ
ใช่
the best แล้วแป้งข้างนอกที่มันหนึบอันนี้คืออยากให้ชิมหรือเปล่าอ๋อโอเค
เอามาเติมครับ ผมเอามาเติม
ขนมโคเป็นขนมที่หาทานยากนะคะขนมไทยมีเยอะมากขนมโคไม่ได้หาทานง่ายๆเส้นนี้อารีเนี่ยเป็นเส้นที่มีที่พักคาเฟ่เก๋ๆเยอะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็อยู่ย่านนี้เยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยร้านนี้ต้องบอกให้เลยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ถ้านี้อันดับหนึ่งสามอันดับของยายทำให้หลานขาย
ข้าวต้มมัดครับ
ข้าวต้มมัด
ข้าวเหนียวสังขยา
และข้าวเหนียวสังขยามันยังไง
อร่อยครับ
จบเนาะก็คือพี่ไปกินเอาเองอร่อยขายยังไงคะขายยังไง
อร่อย ใช่อร่อย มัดละ20ครับ
20ไส้
มีไส้กล้วยกับไส้เผือก
อีกอันนึงสังขยาคืออันนี้ใช่ไหมคะ
นี่ข้าวเหนียวสังขยา
ราคาเท่าไหร่คะ
ทุกอย่าง40หมดเลยครับ
ขอบคุณค่ะสิริรวมแล้ว
ครับ 100ครับ
100 บาทถ้วน
ใช่ครับ
ควรต้องมาช่วงกี่โมงถึงกี่โมงถึงจะได้กินแบบเลือกได้หลายเมนูหน่อย
7โมงถึง8โมงครับ
เช้าก็คือเวลาใส่บาตร
ใช่ ใช่ๆ
ถูกไหมก็คือพอพระ
ใช่ครับ
7 โมงถึง8 โมงนั่นคือของจะเต็มภูมิอันนี้นี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์คะจากที่อันนี้เท่านี้เราโตมานี่มันจะเที่ยงแล้ว
เต็มใช่ครับ ประมาณ 30ครับ30%
นี่ 30% ก็เท่าว่าถ้า
ใช่
7-8 โมงผ่านไปแค่3 ชั่วโมงเองเพราะนั้นคือการันตีกี่โมงไม่ต้องมาหมด
บ่าย2ครับ
เปิดพร้อมพระนะคะแล้วบ่าย 2หลังจากนั้นไม่ต้องมาแล้วนะแต่การันตีค่ะอร่อยจริงขอบคุณคุณยายด้วยนะคะฝากบอกคุณยายว่า
ขอบคุณครับ
อยากให้คุณยายอันนี้พูดเรื่องจริงเป็นเรื่องของศิลปะ เป็นเรื่องของความเป็นไทย ถ้าเทียบว่ารสชาติเนี่ยต้องตอบว่า blend กับยุคสมัยนี้ได้ดีมากเพราะหวานน้อย
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เด่นมากเลยคือวัตถุดิบดี เจ้าเดียวเจ้านี้คือส้มตำป้าแตมนี่แหละหลายสิบปีแล้วดังๆกันมาทานเป็นตำอะไรกันคะที่นี่ อ๋อตำโคราชปูปลาร้าปลายทางที่เข้ามาในซอยนี้คือส้มตำป้าแตมนี่แหละเดี๋ยวคราวหน้าน้าโตมาชิมนะ ตอนนี้มีร้านเยอะมากนะคะแต่ว่าส้มตำเด็ดคือตรงนี้10 กว่าปีแล้วการันตี เสื้อผ้าอาภรณ์นี่มาดูร้านนู้นกางเกงนี้น่ารัก เดินทางกับ hertzthailand กันต่อนะคะสำหรับความหวานที่ส่งต่อให้กับแฟนๆรายการเดี๋ยวเราจะไปแถววัดอรุณมีขนมเบื้องระดับ60 ปีอะไรอย่างนี้เลยค่ะเด็ดมากใช้คำว่าต้องต่อคิว ส่งความหวานให้แฟนๆรายการกันต่อเป็นแบบหวานแบบไทยๆเหมือนกันขนมเบื้องวัดอรุณเมื่อกี้ที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าเราจะผ่านมาข้ามมาปุ๊บจะเห็นวัดอรุณอยู่แล้วก็มาตรงนี้สี่แยกนี้นะคะนี่คือถนนอรุณอมรินทร์ข้ามฟากไปก็เดินเที่ยวไหว้พระต่อกันได้เลยตรงนี้เนี่ยขนมเบื้องวัดอรุณร้านเปิดบ่าย 2เนี่ยคนมาต่อคิวรอแล้วจ้ะรุ่นนี้เนี่ยเพิ่งแต่รุ่นคุณยายเปิดมาเอาเป็นว่า60 ปีอะนี่ทำกันตรงนี้มะพร้าวก็คือขูดกันด้านหลังหอมมากหนูขออนุญาตนะคะพี่อะไรนะคะพี่เป็ดและ
แก้วครับ
พี่แก้วคือดูจากความยุ่งแล้วน้องตกก็ไม่กล้ากวนเลยนะคะคือไม่ควรพูดอะไรแล้วควรไปช่วยทำข้างในน่าจะดีกว่าตรงนี้มันใหญ่มากเลยนะคะอลังการมากอันนี้ไซส์
ครับผมแผ่นใหญ่50 บาทไส้หวานก็ได้ไส้เค็มก็ได้หรือผสมก็ได้ครับ
เรามีกี่ไส้คะ
มีหวานครีมเค็มครีมหวานโบราณเค็มโบราณครับ
ไส้นี้เท่าไหร่คะ
10 บาทครับ
อันนี้คือหวานโบราณแล้วเดี๋ยวมาดูว่าแล้วหวานไม่โบราณนั้นต่างกันยังไงนะ อันนี้คือหวานแบบหวานโบราณแต่เป็นการหวานแบบสมัยใหม่เพราะไม่ได้หวานแบบ
ใช่แต่ไม่หวานแหลม
ใช่ ไม่หวานแหลมเป็นฝอยทองมะพร้าวแล้วหวานไม่โบราณจะเป็นยังไงคะมีครีมเยอะเหรอคะ
ใช่เป็นจากครีมขาวๆครับต่างกันแค่ตัวครีมขาวๆกับตัวครีมตัวน้ำตาลโบราณครับ
และอันนี้คือหวานสมัยใหม่มีครีมเพิ่มขึ้นมา คุณนโตะก็คือยืนกินดูพี่เขาทำไม่สนใจอะไรเลยแต่ว่าหวานที่ไม่ใช่โบราณก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
พี่เป็ดชอบแบบไหนคะ
ก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหวานครีมก็จะขายดีอยู่เพราะวัยรุ่นจะชอบเป็นหวานครีมแต่ถ้าเกิดเป็นแบบพอมีอายุหน่อยเขาก็จะกลัวเรื่องความหวานเขาก็จะไปทานแบบโบราณ
ว่าอร่อยทั้งคู่ ค่ะ
ครับ
อุ๊ยอร่อยที่เด็ดมะพร้าวด้วยนะเอาจริงๆ
ใช่ใช่ฝอยทองเราก็โรยเองนะครับฝอยทองใช่
ทำเอง วันหนึ่งเนี่ยเปิดบ่าย 2ปิดประมาณกี่โมงคะพี่เป็ด
ปิด4 ทุ่มครับผมหยุดวันจันทร์วันเดียวครับ
น้องโตชอบอยู่แล้วขนมเบื้องเนาะแต่ของเราต่างก็ต่างจริงคือน้องโตคิดว่านะตั้งแต่วัตถุดิบที่สำคัญเลยคือปกติขนมเบื้องเขาใส่มะพร้าวกันไหมคะไม่
เลิกลาการใส่ไปเพราะว่ามันเสียเวลาในการ
หนูว่า
1ขูดด้วย2ก็
ต้นทุน
ใช่ต้นทุนเพราะมะพร้าวเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มะพร้าวแพงมาก
ไส้หวานเนี่ยหนูว่าเดี๋ยวนี้หาใส่มะพร้าวอ่ะ
ค่อนข้างยากหน่อย
ยากน้องตัวแทบไม่เจอเลยอร่อยมากนี่ยังไม่ได้ลองไส้เค็มอันนี้นะคะหนูลองโบราณก่อนนะ โอ้ my god ไส้เค็มก็คือพริกไทยคือแบบว่าหอมแบบไม่ใช่เค็มปลอมๆนะคือนางคือมีความเผ็ดพริกไทยจริงๆคุ้มค่ากับการมาอันนี้บอกได้เลยนะจะหวานโบราณหรือจะหวานปัจจุบันจะหวานไหนเหอะละมุนทั้งคู่ที่เยี่ยมยอดคือมะพร้าวที่ใส่อยู่ไม่เจอไส้หวานที่มีมะพร้าวอย่างนี้เลยไหมน้อยมากจริงๆครีมเองก็หอมมากณตอนนี้พริกไทยยังละมุนอยู่ในปากอยู่เลยอะไม่แปลกใจว่าทำไมถึงดังเพราะว่าด้วยคุณภาพนะคะฝอยทองก็ทำเองมะพร้าวขูดเองข้างหลังตรงนี้จากใจสู่มือและถึงความอิ่มของพวกเราใช่ไหมคะทุกวันจันทร์
มี 2 สาขามีที่วัดอรุณนี่กับที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองอีก1สาขา
จ้ะ ตลาดอินดี้ดาวคะนอง
ใช่ครับที่อินดี้จะเปิดประมาณ5 โมงเย็นปิดประมาณ4 ทุ่มครับ
ปิด4 ทุ่ม LINE MAN อะไรต่างๆก็มีครบใช่ไหมคะ
ใช่ มีครับผม
นี่เห็นครีมอยากจะปาดเข้าปากไปนะคือครีมแบบหอมมาก <laughs> จ๋า
ลองดู
มันใหญ่มากเลยพี่เป็ด
มันต้อง signature ต้องลองครับต้องลอง
อันนี้คือ signature เหรอคะรวมอันนี้คือรวม
ใช่ครับลองแบบผสมได้เลยครับ
อันนี้50 บาทนี้
แผ่นผสมเลือกได้เลยครับ
เลือกได้เลยนี่ใช่ไหมคะมันใหญ่มากคุณพระหนูก็อยากจะอวดชาวโลกนะเอาจริง เขามีวิธีการกินไหมเอาจริงชิ้นใหญ่ขนาดนี้ครีมนี้นี่ดีมากอ่ะพี่เป็ดหนูว่าไม่ต้องกินข้าวก็คือชิ้นเนี้ยก็คือ ถ้ามาแวะที่นี่ปุ๊บข้าวร้านอื่นไม่ต้องขายเลยแนะนำนะกินไส้เค็มให้ feeling เหมือนกินแบบอาหารแซ่บหลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครแบบว่ากินของหวานตามก็ซัดไปที่หวาน1ชิ้นเนี่ยสามารถได้2อารมณ์จุดนี้ จะกินยังไงหมดว่ะเป็นการกินที่เสียภาพพจน์นะอันนี้พูดเลยแต่คือได้ใจอร่อยมากนี่คือ2คำคืออิ่มแล้วสำหรับคุณน็อตโตะคืออิ่มแล้ว50 บาทตรงนี้เมื่อวานนี้ดูคนที่รอนั่งรอยืนรอมอไซค์รออันนี้หนูขอเอากลับไปกินบ้านได้ไหมคะสำหรับหนูเนี่ยห่อไปกินตอนเย็นได้เลยอร่อยมาก ใช้ช่องฟรีซได้ใช่ไหมคะ
จะกรอบเหมือนเดิม feel เหมือนไอศกรีม
ครีมมันจะเหมือนไอศครีมแช่เย็นเป็นอีก feel นึงเพราะครีมจะเหมือนไอศครีมเป็นไปได้เพราะเราของเรามันสดใหม่ไงสุดยอดคุ้มค่าตื่นใช้คำนี้ นี่ใช่ไหมคะนี่หนูเอาจากถุงเสร็จแล้วหนูก็เอาเข้าฟิตเลยเช้ามาก็ยังอิ่มเอมวัดอรุณได้อยู่ happy วันนี้อย่างที่บอก MakeAwake คุ้มค่าตื่นของเราส่งต่อความหวานให้กับแฟนรายการกินอะไรหวานๆกำลังดีแล้วชีวิตจะดีคุ้มค่าตื่นค่ะ ไป